มีหวานคิดยังไงลูกภาษีขึ้น 36% ลูก มันแพงไหมลูกแพงใช่ไหมลูก ควรลดภาษีไหมลูก ควรลดเหรอลูก You gonna talk to Trump? บอกคุณลุงทรัมป์ใช่ไหมลูก ลดภาษีใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก อ่ะบอกคุณทรัมป์แกล้งตายเลยลูก แกล้งตายเลย Yes คุณทรัมป์แกล้งตายเลยลูก ให้ส่งลูกไปเจรจาใช่ไหมลูก 36%แพงมาก ใช่ไหมลูก ตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้ข่าวแล้วเนาะว่าแบบคุณลุงทรัมป์นะคะ ได้ขึ้นภาษีนำเข้าแบบหลายประเทศเลย ซึ่งประเทศไทยนะคะก็โดนอยู่ที่ 36%นะคะ ก็วันนี้เนี่ยแอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตุนสินค้ากันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็จะพาไปดูว่าสินค้าราคามันขึ้นแล้วหรือยัง หรือว่ามันจะมีสินค้าตัวไหนที่แบบผู้ประกอบการหรือเจ้าของร้านเนี่ยแบบไปซื้ออะไรเงี้ย โอ้เกลี้ยงตายเลยเหรอลูก เห็นไหมคะ คือมีหวานเนี่ยเซ็งมากเลยนะคะ คุณลุงขึ้นภาษี 36%ลูก คือถ้าขึ้นจริงๆนะ คือเขากำหนดขึ้นวันที่ 9 เมษายนนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ได้แต่หวังว่าประเทศไทยนะคะ จะแบบดำเนินการเจรจาอะไรอย่างนี้เนาะ ลดหย่อนภาษีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยกระทบ แต่มันผู้บริโภคอย่างเราอะค่ะ ก็คือกระทบโดยตรงเลยถูกไหม เพราะว่าคือนำเข้ามามันแพงใช่ไหม มันก็ทำให้แบบข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมันแพงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเนาะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันจะแพงขึ้นหรือยัง เดี๋ยวจะพาไปดูกันที่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะว่ามันจะแพงขนาดไหนอะไรไงเนาะใช่ไหมลูกอีหวานตายเลยเหรอลูกอีหวานไม่ไหวแล้วเหรอลูก ไม่ไหวเลยเหรอลูกเซ็งคุณทรัมป์เลยเหรอลูก
ขี้มูก
ขี้มูกเลยเหรอลูกเอ้วเอ้วขี้มูกลูกเอาอ่ะแกล้งตายเลย แกล้งตาย บอกคุณทรัมป์แกล้งตายเลย แกล้งตาย ตอนนี้นะคะมาถึงที่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ที่บัฟฟาโลนิวยอร์กเนาะก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะว่าราคามันจะขึ้นแล้วหรือยัง หรือว่ามีคนมาแบบกักตุนสินค้ากันเยอะไหม มีสินค้าอะไรที่แบบว่า out of stock แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันข้างในเนาะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นโซนเปิดใหม่นะคะ ก็คือยังไม่มีใครเลยเอาของมาลงที่นี่เลย Opening soon.
ตลอด
<laughs>
Burt Ruby.
Good, how are you?
สิ่งแรกที่แอนพุ่งมาดูเลยนะคะ คือว่าข้าวก่อนเลยนะคะ ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นแล้วหรือยัง สรุปก็คือว่าราคายังเท่าเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ แล้วก็ข้าวเนี่ยก็ยังไม่ได้ out of stock เลยนะคะ ก็ยังมีกันเต็มจำนวนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้เลยเนาะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่แบบ เมืองหัวเมืองใหญ่ๆ เช่นลอสแองเจลิสหรือนิวยอร์กซิตี้อะไรเนี่ย ก็ผู้ประกอบการก็น่าจะแบบว่าออกมา ตุนกันละ แต่ของแอนนะคะ ที่บัฟฟาโลนิวยอร์กนะคะ ก็ยังเนี่ยค่ะ ยังเต็มกันอยู่เลย ยังไม่มีใครแบบว่าคลืนเท่าไหร่นะคะ ราคาอะไรเงี้ย ปกติทุกอย่างเลยค่ะ กะทินะ แต่ว่าแอนเนี่ยก็จัดการตุนเลยนะคะ คือตุนกะทินะคะ ก็จะซื้อเป็นแพ็คไปเลยเนาะ เพราะว่าราคามันจะคุ้มกว่านะคะ เหมือนกล่องหนึ่งของแอนจะใช้แบบชาวเกาะใช่ไหมคะ ราคาอยู่ที่ น่าจะ 37ไหมอันนี้ น้ำปลา อันนี้เคส 1 เคสก็คือ 28 ดอลใช่ไหมคะ แต่ของแอนเนี่ยไม่ได้ทำร้านอาหารนะคะ แอนก็ซื้อเป็นแค่ขวดพอนะคะ ก็ตุนไว้สักขวด 2 ขวดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีราชานะคะ แล้วก็ แม่พลอยน้ำจิ้ม ก็ประมาณนี้นะคะ ตุนก็ต้องเป็นผู้ประกอบการนะคะ จะมาซื้อตุนเป็นลังๆเนาะ แต่ของเรานี่ก็ซื้อเป็นขวดพอ แล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่2เหรียญ25เซนต์นะคะ จริงๆไม่ว่าจะเส้นไหนก็คือราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ คือถ้าใครชอบกินเส้นก็ซื้อไปตุนได้เนาะ แต่แอนเนี่ยไม่ค่อยทานเส้นเท่าไหร่ เน้นเป็นข้าวซะส่วนใหญ่ แล้วแอนก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ตุนนะคะก๋วยเตี๋ยว แต่ว่า เดี๋ยวจะพามาดูก็คืออันนี้เป็นมาม่านะคะทุกคน มาม่าเนี่ยก็ยังอยู่เยอะอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกล่องๆ ก็คือแอนจะซื้อเป็นปกติแอนซื้อเป็นลังไปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 14.99 นะคะ เท่ากันหมดเลย ซึ่งราคาโอเคนะคะ ยังโอเคอยู่
Apparently there's a ghost here.
น้ำปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้เนาะ คนไทยเราก็ตุนเลยจ้า ก็จัดไปนะคะ น้ำปลาร้า แล้วก็ พวกเครื่องปรุงต่างๆ อันนี้เองก็ ซื้อไปแค่แบบว่าขวด2อู อันนี้คือ ชานะคะ ของโปรดนายข้าวโพดอ่อนนะคะ จัดเต็ม 14 ขวดนะคะ <laughs> 14 ขวดเลยค่ะ กินกันจนถึงปีหน้าเลยนะคะทุกคน แล้วก็พวก เครื่องแกงว่ะ เครื่องแกงต่างๆนะคะ ก็จัดไปนะคะ ผงอะไรอย่างนี้ จริงๆนะแอนเพิ่งกลับไทยนะ ก็ไม่ต้องตุนมากนะคะ พวกผงต่างๆก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ก็ผลไม้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ก็คือแพงอยู่แล้ว เพราะว่ามันนำเข้าใช่ไหมทุกคน แตงโมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูสิ 10 เหรียญ 99 มะม่วง 17.99 หนึ่งลังนะคะ คือสับปะรดอะไรก็จริงๆผลไม้อะไรก็แอนไม่ค่อยทานเท่าไหร่ ส่วนจะเน้นเป็นผักมากกว่า เพราะว่าผักจะถูกกว่านะคะ เนี่ยสาลี่ 4.5 นะคะ กินเอาจริงมันแพงก็แบบกินไม่ลงอ่ะพูดตรง เนี่ย นำเข้าแบบแพง ขนุนเอ้ย อันนี้คิดเป็นพาวนะคะ 1.59 per pound jackfruit ขนุนเนาะ ไม่กินนะคะ ดูดิ โอ้โห แพ็คกันไปถึงปีหน้าเลยมั้งเนี่ย แล้วก็เองก็จะเน้นพวกผักอะไรอย่างเงี้ย ผักก็ไม่แพงนะคะ ที่นี่ขายเป็นพาวเนาะ ขายเป็นขีดบ้านเราเป็นขีดนะคะบรอกโคลี เอยมะนาวอะไรเงี้ย 1.75 นะคะ ก็คือราคาอย่างปกติทุกสิ่งเลยก็คือ ตุนเท่าที่ตุนได้คือผักมันก็ตุนไม่ได้ถูกไหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็จะเน่าเสียใช่ไหมคะ ก็ต้องถ้าแบบมันจะขึ้นราคาจริงก็ต้องยอมจ่ายค่ะ แต่ว่าพริกนี้แอนตุนได้นะคะ ไป freeze ได้แอนก็จัดไป จริงๆพริกแอนก็กินไม่ได้เผ็ดมาก เพราะว่าสตีเฟนไม่กินเผ็ดใช่ไหมคะ ก็ เก็บได้เป็นปีเลยค่ะ แค่แพ็คเดียวเนี่ย แน่นอนว่าคนไทยเรานะคะ น้ำปลาเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่า คือใช้เกลือแทนไม่ได้ค่ะ มันต้องเป็นน้ำปลา เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของน้ำปลาเนาะ แล้วก็ น้ำมันหอยใช่ไหมคะ ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็ซื้อตุนไว้ แต่อย่างที่บอกนะคะ เพราะแอนเนี่ยทำกินเองใช่ไหม ไม่ได้ทำขายอะไรเงี้ย ก็แบบขวดนึงก็ใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ ก็ตุนแค่แบบขวด2ขวดก็พอละ เพราะว่าถึงเวลานั้นถ้ามันขึ้นจริงๆอย่างที่บอกค่ะ ก็ต้องยอมจ่ายเนาะ อันนี้เราก็ตุนเท่าที่เราแบบพอประมาณพอไม่ต้องแบบว่า อะไรเวอร์วังเนาะ ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ พวกซอส พวกเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ย พวกมะขามเปียกหรืออะไรซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดไปจุกๆ
245
88ชา
<laughs>
โอ้ 1 2
พวกซอส พวกพริกอะไรอย่างงี้เนาะ
น้องหมีหวานฝากถึงพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรืออเมริกานะคะ น้องบอกว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะ ในสมัยของลุงทรัมป์นี่นะคะ เพราะว่าคุณลุงแกค่อนข้าง crazy
What?